สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำขนมหม้อแกงเผือกแบบหวานน้อยค่ะ เราจะนึ่งเผือกไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ หก ฟองค่ะ น้ำตาลปี๊บ ร้อยกรัมค่ะ แล้วก็กะทิแบบกล่อง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราจะเจียวหอมแดงค่ะ หรือใครไม่มีหอมแดงก็ใช้หอมแขกก็ได้นะคะ เจียวให้หอมแล้วก็เหลืองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แยกน้ำมันแล้วก็หอมเจียวออกจากกันค่ะ เราจะใช้ภายหลังค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาปั่นเผือกที่เรานึ่งไว้นะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิกล่องลงไปค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะทุกคน แล้วก็ปั่นจนเนียนเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำส่วนของไข่ค่ะ เราจะตีไข่ให้แตกก่อนค่ะทุกคน จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราจะใช้ใบเตยประมาณ ห้าหก ใบ ขยำน้ำตาลแล้วก็แป้งให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ขยำคลุกเคล้าต่อจนใบเตยสลดค่ะทุกคน ใบเตยจะช่วยดับคาวของไข่ค่ะ จากนั้นเราจะกรองเศษใบเตยเศษน้ำตาลลงในกระทะใบเก่าที่เราเจียวหอมไว้นะคะทุกคน จากนั้นเราจะเทเผือกและกะทิที่เราปั่นลงไปค่ะ เปิดไฟอ่อนค่ะ แล้วก็กวนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันหอมเจียวค่ะลงไปเพื่อความหอมค่ะ คนต่อไปจนขนมของเราข้นขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อลดเวลาในการอบขนมของเราด้วยค่ะ จากนั้นเราจะทาน้ำมันหอมเจียวทั่วพิมพ์เพื่อไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะ จากนั้นก็ตักขนมทั้งหมดลงบนพิมพ์ค่ะ เกลี่ยหน้าขนมให้เรียบ แต่งด้วยเผือกที่เหลือค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเอาเข้าเครื่องอบ เราจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างปิดพัดลม อบที่ชั้นล่างสุด ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ พอครบเวลา สามสิบ นาทีเราจะเอาขนมของเราออกมาทาน้ำมันหอมเจียวค่ะ จากนั้นเราจะย้ายขนมของเราขึ้นมาอบที่ชั้นกลางค่ะ เพื่อหน้าขนมของเราจะได้มีสีสวยขึ้นค่ะ เราตั้งเวลาไว้ สิบห้า นาทีค่ะ แต่ก็หมั่นตรวจหน้าขนมของเราเรื่อยๆนะคะ ถ้าได้สีขนมที่เราต้องการแล้ว ก็ปิดเตาค่ะ ยกขนมของเราออกมาทาหน้าด้วยน้ำมันหอมเจียวอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นก็รอให้ขนมเย็นค่ะ พอขนมเย็นสนิทแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยหอมเจียวหอมๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมหม้อแกงสูตรหวานน้อยค่ะทุกคน มาค่ะ ได้เวลาชิมขนมของเราแล้วค่ะ อืม อร่อยค่ะทุกคน ไม่หวานมาก กำลังดีเลยค่ะ หอม อืม